อ่านพระไตรปิฎก คัมภีร์ที่สามมหาวรรค เล่มหนึ่ง ว่าด้วยนาสนังคะบัณเฑาะก์ไถยสังวาส นาค ผู้ทำอนันตริยกรรมห้าเป็นต้น กัณฑ์ที่สามสิบสองคัมภีร์มหาวรรค ว่าด้วยนาสนังคะ บัณเฑาะก์ไถยสังวาส นาค ผู้ทำอนันตริยกรรมห้า อุภโตพยัญชนก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะเตนะโคปนะสมเยนะชภัคคิยา ภิกขุเถราวานังภิกขุนังสามเณเรอปลา เรนติ เถราสามัง พันตะ กัตถัมปิ มุโขทกัมปิ คันหันตากิลมันติภควโตเอตมัฏฐังอาโรเจสุนติณ บัดนี้อาตมภาพ จะได้แสดงพระวินัยปิฎกเทศนามหาวิตถารนัยไตรภาค กัณฑ์ที่สามสิบสองว่าด้วยนาสนังคะไถยสังวาสบัณเฑาะก์นาคผู้ทำอนันตริยกรรมห้า อุภโตพยัญชนกในคัมภีร์มหาวรรคตามบาลีอรรถกถา ฎีกาสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา และพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นเบื้องต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวนั้นภิกษุฉัพพัคคีย์ได้ประจบ พวกสามเณรของภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพระเถระ พระเถระทั้งหลายต้องมาให้ ต้องหาไม้สีฟัน น้ำล้างหน้าเอน้ำ น้ำล้างหน้าเอง ก็ต้องลำบาก ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสห้ามว่าภิกษุประจบบริวารของผู้อื่นไม่ได้ ภิกษุใดประจบภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นสมสามเณรชื่อว่ากันตกะของอุปนันทสักยบุตร ได้ประทุษร้ายนางกันตกีภิกษุณี ภิกษุทั้งหลายก็พากันติเตียนว่า อย่างไรสามเณรจึงประพฤติอนาจารเช่นนี้ แล้วกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ให้สามเณรผู้ประกอบด้วยองค์สิบฉิบหายเสีย องค์สิบนั้นคือ ปานาธรรมปาณาติบาตหนึ่ง ทำอทินนาทานหนึ่ง ทำอพรหมจรรย์หนึ่ง กล่าวเท็จหนึ่ง ดื่มน้ำเมาหนึ่ง ติเตียนพระพุทธเจ้าหนึ่ง ติเตียนพระธรรมเจ้าหนึ่ง ติเตียนพระสงฆ์เจ้าหนึ่ง เป็นมิจฉาทิฏฐิหนึ่ง ประทุษร้ายนางภิกษุณีหนึ่ง ก็ในคราวนั้นมีบัณเฑาะก์คนหนึ่งไปบวชอยู่กับภิกษุทั้งหลาย บัณเฑาะก์นั้นได้เข้าไปหาภิกษุหนุ่มๆแล้วชักชวนให้ไปทำมิดีมิร้าย แล้วชักชวนไปในทางไม่ดีอีก เดี๋ยวมิดีมิร้ายภิกษุทั้งหลายก็ขับไล่เสีย บัณเฑาะก์นั้นก็ไปหาพวกสามเณรที่ใดๆแล้วชักชวนในทางไม่ดีอีก พวกสามเณรก็ขับไล่เสีย แล้วบัณเฑาะก์นั้นจึงไปหาพวกคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าชักชวนให้ทำอย่างนี้อีก พวกคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าก็ได้ทำมิดีมิร้ายต่อบัณเฑาะก์นั้น แล้วพวกคนเลี้ยงช้างเลี้ยงม้านั้นก็พากันติเตียนว่าพวกสามเณรสักยบุตรนี้เป็นพวกบัณเฑาะก์ ส่วนพวกที่ไม่เป็นบัณเฑาะก์ก็ทำมิดีมิร้ายต่อพวกที่เป็นบัณเฑาะก์ เป็นอันว่าพวกสมณะสักยบุตรนี้ไม่ใช่พรหมจารีหมดด้วยกัน เมื่อเรื่องนี้ทราบไปถึงสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ก็ทรงบัญญัติว่าบัณเฑาะก์ผู้เป็นอนุปสัมบัน ภิกษุไม่ควรให้อุปสมบท ส่วนบัณเฑาะก์ที่เป็นอุปสัมบันแล้ว ก็ควรให้สึกเสีย ในคราวนั้นบุตรของตระกูลเก่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้สิ้นตระกูลเลว สิ้นตระกูลแล้วนะ ซึ่งเป็นผู้สิ้นตระกูลแล้ว แต่เป็นผู้มีความสุขมาแต่กำเนิด มีอยู่คนหนึ่งเขาคิดว่า เราเป็นผู้มีความสุขมาแต่กำเนิด เรามีกำลังพอที่จะได้ทรัพย์ซึ่งยังไม่ได้ หรือที่จะทำทรัพย์ซึ่งได้แล้วให้งอกงามต่อไป ทำอย่างไรหนอ เราจึงจะมีความสุขสบาย จึงคิดไว้ว่า จึงคิดได้ว่าพวกสมณะสักยบุตรนี้ เป็นพวกมีความสุขเสมอ บริโภคอาหารดีๆ แล้วก็นอนในที่นอนอันมีหน้าต่างมิชิดดี เราควรจัดบาตรจีวรด้วยตนเอง โกนผมโกนหนวด นุ่งผ้ากาสาวะแล้วไปที่อารามอยู่กับภิกษุทั้งหลาย ครั้นเขาคิดดังนี้แล้วเขาก็ ทำตามความคิดของเขาเวลาไปถึงอารามแล้วก็ไหว้ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจึงถามว่าท่านกี่พรรษาแล้ว เขาถามว่าอะไรเรียกว่ากี่พรรษา ภิกษุทั้งหลายจึงถามว่าใครเป็นอุปัชฌาย์ของท่าน เขาย้อนถามว่าอะไรเรียกอุปัชฌาย์ ภิกษุทั้งหลายจึงบอกอุบาลีว่า ท่านอุบาลี จงซักไซ้บรรพชิตนี้ดูเถิด เมื่อพระอุบาลีซักไซ้กุลบุตรนั้นก็ได้บอกความจริงดังแสดงมา แล้วพระอุบาลีก็แจ้งแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็นำกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าไม่ควรให้อุปสมบทแก่ผู้เป็นไถยสังวาส ซึ่งยังเป็นอนุปสัมบันอยู่ส่วนที่เป็นอุปสัมบันแล้ว ก็ต้องให้สึกเสีย ผู้ที่ให้ไปเข้ารีตเดียรถี ผู้ที่ไปเข้ารีตเดียรถีซึ่งยังเป็นอุปอนุปสัมบันก็ไม่ควรให้อุปสมบท ที่เป็นอุปสัมบันแล้วก็ควรให้สึกเสีย ก็ในคราวนั้น มีนาคตัวหนึ่งอึดอัดเบื่อหน่ายเกลียดชังต่อกำเนิดนาค จึงคิดว่าเราจะพ้นจากกำเนิดนาคได้เกิดเป็นมนุษย์โดยเร็วพลันด้วยอุบายอันใดหนอก็นึกได้ว่า พวกสมณะสักยบุตรนี้เป็นพวกประพฤติธรรมประพฤติชอบประพฤติพรหมจรรย์ เป็นพวกมีสัตย์มีศีลมีธรรมอันดี ถ้าเราได้บรรพชาอยู่กับพวกสมณะสักยบุตรเราก็จะพ้นจากกำเนิดนาค จะได้เกิดเป็นมนุษย์โดยเร็วพลัน ครั้นคิดดังนี้แล้วนาคนั้นก็จำแลงเป็นมนุษย์ไปขอบรรพชาต่อภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็ให้บรรพชาอุปสมบท ในเวลานั้นนาคนั้นได้ไปอยู่ในกุฏิริมนะริมวัดกับภิกษุรูปหนึ่ง เวลาจวนสว่างนั้นภิกษุนั้นก็ลุกไปเดินจงกรมอยู่ที่แจ้ง เมื่อภิกษุนั้นออกไปแล้วนาคนั้นก็กลายเพศจากมนุษย์แล้วนอนหลับไป กุฏิหลังนั้นก็เต็มไปด้วยงู คือนาคตัวนั้น ขนดหางของนาคตัวนั้นก็โผล่ออกไป ทางหน้าต่าง เมื่อภิกษุนั้นคิดว่าจะเข้ากุฏิ พอผลักบานประตูเข้าไปก็ได้เห็นกุฏิเต็มไปด้วยงู เห็นขนดตัวโผล่ออกทางหน้าต่าง ครั้นเห็นแล้วก็ตกใจกลัวร้องจ้าขึ้นด้วยเสียงผิดปกติ พวกภิกษุก็พากันวิ่งไปถามดูว่าเหตุไรท่านจึงร้องขึ้นเช่นนี้ ภิกษุนั้นตอบว่าเพราะได้เห็นกุฏิเต็มไปด้วยงูมีขนดหางโผล่ออกไปทางหน้าต่าง เวลานั้นนาคนั้นก็ตื่นขึ้นด้วยเสียงอันนั้น แล้วลุกขึ้นนั่งบนอาสนะของตน ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวว่าเหตุไรท่านจึงทำอย่างนี้นาคนั้นจึงแจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบ ภิกษุทั้งหลายก็นำกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสสั่งให้ประชุมภิกษุสงฆ์แล้วตรัสแก่นาคตัวนั้นว่า พวกเธอเป็นนาคบวชในพระธรรมวินัยนี้ไม่ได้ เธอจงไปรักษาอุโบสถทุกวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำแปดค่ำ เธอ เธอจะพ้นจากกำเนิดนาค จะได้เกิดเป็นมนุษย์โดยเร็วพลัน นาคนั้นได้ฟังว่าตนบวชในพระธรรมวินัยไม่ได้ก็เสียใจตจนน้ำตาไหลร้องไห้กลับไป สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า เหตุที่จะให้นาคปรากฏเป็นนาคตามเดิมมีอยู่สองประการคือ เวลาซ่องเสพเมถุนธรรมกับนางนาคด้วยกันหนึ่ง เวลานอนหลับหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรให้อุปสมบทแก่ดิรัจฉานที่ยังเป็นอนุปสัมบัน ที่เป็นอุปสัมบันแล้วก็ควรให้สึกเสีย ก็ในคราวนั้นมีมานพคนหนึ่งได้ทำลายชีวิตมารดาแล้วอึดอัดเบื่อหน่ายเกลียดชังต่อกับบาปกรรมนั้น จึงคิดได้ว่าเราจะพ้นจากบาปกรรมนี้ด้วยอุบายอันใดหนอ แล้วจึงคิดได้ว่าพวกสมณะสักยบุตรนี้เป็นผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติชอบประพฤติประเสริฐ มีสัตย์มีศีลมีธรรมอันดี ถ้าเราบรรพชาอยู่กับสมณะสักยบุตรทั้งหลาย เราก็จะทำให้สิ้นบาปกรรมนี้ได้ แล้วมานพนั้นจึงไปขอบรรพชาต่อภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจึงกล่าวแก่พระอุบาลีเถระเจ้าว่า ข้าแต่ท่านอุบาลีเมื่อก่อนนาคได้บรรพชาอยู่กับภิกษุทั้งหลายด้วยเพศเป็นมานพ ขอท่านอุบาลีจงซักไซ้มานพนี้ดูเถิด เมื่อมานพนั้นถูกพระอุบาลีซักไซ้ก็ได้แจ้งเรื่องนั้นให้ทราบ พระอุบาลีจึงนำเรื่องนั้นไปแจ้งแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจึงไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายให้อุปสมบทแก่ผู้ทำมาตุฆาตไม่ได้ ถึงให้อุปสมบทแล้วก็ต้องให้สึกเสีย ก็ในคราวนั้นมานพอีกคนหนึ่งได้ฆ่าบิดาของตนเสีย แล้วไปขอบรรพชาต่อภิกษุทั้งหลาย ด้วยคิดอยากจะพ้นจากบาปกรรมเหมือนบุรุษที่แล้วมา ภิกษุทั้งหลายจึงขอให้พระอุบาลีเถระเจ้า ได้ซักไซ้ดูอีก เมื่อได้ความว่าเป็นผู้ฆ่าบิดา แล้วจึงพากันไปกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าไม่ควรให้อุปสมบทแก่ผู้ทำปิตุฆาต ถึงให้อุปสมบทแล้วก็ให้สึกเสีย ก็ต้องให้สึกเสีย ก็ในคราวนั้นมีภิกษุเป็นอันมากเดินทางจากเมืองสาเกตไปสู่กรุงสาวัตถี พอไปถึงระหว่างทางได้มีพวกโจรออกมาแย่งชิง และฆ่าภิกษุทั้งหลายเสียเป็นอันมาก พวกราชภัฏได้ออกจากกรุงสาวัตถีมาจับพวกโจรได้เป็นบางพวก บางพวกก็หนีไป พวกที่หนีไปนั้นได้ไปบวชอยู่กับภิกษุทั้งหลาย พวกที่เขาจับได้ก็ถูกนำไปเพื่อจะฆ่า พวกที่บวชได้เห็นก็กล่าวว่าเป็นการดีที่พวกเราหนี มาได้ ถ้าเขาจับพวกเราได้ก็จะต้องถูกฆ่าเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายจึงถามขึ้นว่าพวกเธอได้ทำอะไรไว้ พวกนั้นก็แจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบ ภิกษุทั้งหลายก็นำกราบทูลให้ทรงทราบ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า พวกภิกษุที่ถูกฆ่านั้นเป็นพระอรหันต์ก็มี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นพระอรหันตฆาต คือฆ่าพระอรหันต์ ให้อุปสมบทไม่ได้ ถึงอุปสมบทแล้วก็ต้องให้สึกเสีย ก็ในคราวนั้นพระภิกษุณีเป็นอันมากพากันติดเดินทางจากเมืองสาเกต ไปสู่กรุงสาวัตถี พอไปถึงระหว่างทางพวกโจรก็ออกมาทำการแย่งชิง และทำมิดีมิร้ายแก่ภิกษุณีทั้งหลาย พวกราชภัฏออกจากกรุงสาวัตถีมาจับพวกโจรได้บางพวก ส่วนบางพวกได้หนีไป พวกที่หนีไปก็ไปบวชอยู่กับภิกษุทั้งหลาย พวกที่เขาจับได้ก็ถูกนำไปฆ่า พวกที่บวชได้แลเห็นก็ ผู้พวกที่บวชได้แลเห็นก็กล่าวขึ้นว่า เป็นการดีที่พวกเราหนีมา ถ้าเขาจับได้ก็จะต้องถูกฆ่าเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายจึงถามว่าพวกเธอได้ทำสิ่งใดไว้ พวกนั้นก็แจ้งให้ภิกษุเหล่านั้นทราบ ภิกษุเหล่านั้นก็พากันไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าให้อุปสมบทแก่ผู้ประทุษร้ายภิกษุณีไม่ได้ ถึงให้อุปสมบทแล้วก็ต้องให้สึกเสีย ให้อุปสมบทแก่ผู้ทำสังฆเภทไม่ได้ ถึงให้อุปสมบทแล้วก็ต้องให้สึกเสีย ให้อุปสมบทแก่ผู้ทำโลหิตุปบาทไม่ได้ ถึงให้อุปสมบทแล้วก็ต้องให้สึกเสีย ก็ในคราวนั้น มีอุปโตพยัญชนกคนหนึ่งไปบวชอยู่กับภิกษุทั้งหลาย อุปโตพยัญชนกนั้นทำเองบ้าง ให้ผู้อื่นทำบ้าง ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าให้อุปสมบทแก่อุปโตพยัญชนกไม่ได้ ถึงให้อุปสมบทแล้วก็ต้องให้สึกเสีย สิ้นเนื้อความตามว่าพระบาลีไว้เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ต่อนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาคัมภีร์ตติยสมันตปาสาธิกาว่า บัณเฑาะก์นั้นมีอยู่ห้าจำพวกคือ อาสิตกะบัณเฑาะก์หนึ่ง อุสุยยะบัณเฑาะก์หนึ่ง โอปกะนิยะบัณเฑาะก์หนึ่ง ปักขันตปักขะบัณเฑาะก์หนึ่งนปุงสกะบัณเฑาะ บัณเฑาะนปุงสกะบัณเฑาะก์หนึ่ง อาสิตกะบัณเฑาะก์นั้นได้แก่ผู้ที่อมของลับผู้นั้นแล้วดื่มกินน้ำสุกะ ก็หายความกระวนกระวาย อุสุยยะบัณเฑาะก์นั้นได้แก่ผู้เห็นผู้อื่นประพฤติอัจฉาจารแล้วระงับความกระวนกระวายไป โอปากะนิยบัณเฑาะก์นั้นได้แก่ผู้นำพืช ออกเสียด้วยความพยายาม ปาคะบัณเฑาะก์นั้นได้แก่ข้างแรมเป็นบัณเฑาะก์ข้างขึ้นหายกระวนกระวาย หายความกระวนกระวาย พระปุงสกะบัณเฑาะก์นั้นได้แก่ไม่มีภาวะมาแต่กำเนิด ในบัณเฑาะก์ทั้งห้าจำพวกนี้ห้ามการบรรพชาอยู่สามจำพวกหลัง คือโอปักกะนิยบัณเฑาะก์หนึ่ง ปักขะบัณเฑาะก์หนึ่ง นปุงสกะบัณเฑาะก์หนึ่ง อีกสองจำพวกนั้นไม่ห้าม ในคัมภีร์กุรุนทีกล่าวว่าในปักใดเป็นบัณเฑาะก์ในปักนั้นห้ามการบรรพชาดังนี้ ตอนฎีกาในฎีกาสารัตถีปณีว่าในเรื่องบัณเฑาะก์นั้น อาจารย์บางพวกกล่าวว่าผู้ใดเป็นหญิงในเวลาข้างแรม ส่วนข้างขึ้นเป็นชายผู้นั้นชื่อว่าบัณเฑาะก์ แต่ในอรรถกถากล่าวว่าใครๆต้องรู้ได้ว่าผู้นั้นเป็นบัณเฑาะก์เพราะมีความกระวนกระวายเกิดขึ้นในคราวเป็นบัณเฑาะก์ ด้วยเหตุที่บาลีได้กล่าวไว้ว่า ช้างแรมข้างแรมเป็นบัณเฑาะก์ข้างขึ้นระงับความกระวนกระวายอย่างนี้ เพราะฉะนั้น จึงควรพิจารณาแล้วถือเอาฝ่ายที่เห็นว่าสมควร คำว่าไม่มีภาวะในอรรถกถานั้นหมายความว่าไม่มีเพศชายปรากฏ ในคำว่าห้ามบรรพชาในปักนั้นดังนี้นั้น ท่านกล่าวไว้ในบทคันถีทั้งสามว่า ให้บรรพชาในปักที่ไม่เป็นบัณเฑาะก์แล้วให้สึกเสียในปักที่เป็นบัณเฑาะก์ดังนี้ พวกบัณเฑาะก์ทั้งสิ้นนั้น สำเร็จมรรคผลนิพพานไม่ได้ คำว่านาคอึดอัดต่อกำเนิดนาคนั้นในอรรถกถาว่า ถึงนาคนั้นจะได้เสวยอิสริยสมบัติเหมือนกับสมบัติของเทวดา ด้วยผลแห่งกุศลที่ได้ผลที่ด้วยผลแห่งกุศลที่ให้ผลในเวลาเกิดแล้วนั้นก็ตาม แต่ เวลาเกี่ยวข้องกับเมถุนธรรมและเวลานอนหลับ เพศของนาคย่อมปรากฏขึ้นด้วยอกุศลที่ตกแต่งปฏิสนธิให้เกิดมา เวลาปรากฏเป็นนาค แล้วย่อมเที่ยวไปตามน้ำกินกบเขียดเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นนาคนั้น จึงเบื่อหน่าย เกลียดชังต่อกำเนิดนาคดังนี้ ได้ใจความตามอรรถกถานี้ว่านาคนั้นย่อมมีเวลาปรากฏเป็นเทวดา คำว่าอุปโตพยัญชนกนั้นในอรรถกถาว่าได้แก่ผู้มีสองเพศ คือมีเพศหญิงและเพศชายในในต่างเวลากัน อธิบายว่าถ้าหญิงเป็นอุปโตพยัญชนกเวลาหญิงนั้นเกิดรักผู้หญิงอื่นขึ้นมา ก็มีเพศชายปรากฏขึ้น แต่เมื่อเสร็จกิจของเขาแล้วเพศชายนั้นก็หายไป ส่วนบุรุษที่เป็นอุปโตพยัญชนกนั้น ก็เหมือนกันคือถ้ามีถ้านึกรักผู้ชายขึ้นมาก็เป็นเพศหญิงปรากฏ ครั้นแล้วเพศหญิงนั้นก็หายไปโดยเหตุนี้ จึงได้ห้ามไม่ให้บรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา แต่ว่าบัณเฑาะก์และอุภโตพยัญชนกทั้งสองจำพวกนี้มีปรากฏแต่ในคัมภีร์ดังแสดงมา เป็นอันว่าสิ้นเนื้อความในพระวินัยเทศนากันนี้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้